สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับวันนี้ก็มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ต้นนี้เลยนะครับวันนี้เป็นไม้ ลูกทับทิมนะครับ เป็นไม้ลูกทับทิมนะครับ พื้นฐานไม้ทับทิมเนี่ยก็จะมีลักษณะออก ด่างชมพูนะครับ ก็จะเป็นลายสเตียแบบนี้นะครับด่างทับทิมลูกทับทิมนะครับ ดูลึกๆนะครับตามรอยด่างเขาก็จะเป็น ด่างออกมาจาก ตรงกระดูกเลยนะครับค่อยๆกระจายออกมาตามขอบใบนะครับ โดยเฉพาะใบใหม่ก็เริ่มด่างสเตียเป็นจุดๆทั้งใบนะครับ ต้นนี้อาจจะได้รับการพัฒนานะครับมานะครับมีลักษณะใบบิดเกลียวด้วยนะครับ ขอบใบพลิ้วปลายใบเรียวแหลมนะครับใบบิดนะครับเป็นไม้ รุ่นใหม่ๆนะครับซึ่งกำลังพัฒนาได้ดีนะครับสำหรับ โชคเก้าชั้นเรานะครับ ก้านใบก็จะมี สีออกม่วงนะครับ กระดูกลายเส้นก็กำลังเริ่มจะเข้าสีชมพูนะครับ ก็เป็นเขียวปนชมพูนะครับ ครับก็ ลูกทับทิมก็เป็น ไม้ที่หลายๆท่าน ต้องการเข้าเก็บไว้ในสวนนะครับ เพราะสวนใหญ่ๆนะครับก็จะมีไม้ทับทิมเป็นไม้พื้นฐานนะครับ ในการ ขยายพันธุ์โชคเก้าชั้นนะครับก็จะ มีทับทิมเป็นพ่อแม่ ครับแล้วก็ผสมกับต้นอื่นนะครับเพื่อที่จะ ให้ สายพันธุ์ทับทิมเขาจะมีลักษณะนะครับ ใบเรียวหนานะครับแล้วก็ ลวดลายสีสวยนะครับ ครับตัวนี้ก็ถือว่ามีความโดดเด่นนะครับ เป็นทรงกอก้านสั้นสวยงามครับ โตขึ้นความกว้างของใบเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ มีความด่างแล้วก็ลักษณะสีเขาจะออกมากกว่านี้ครับอาจจะสีส้มอมแดงหรืออาจจะเป็นสี ออกม่วงอมแดงนะครับ ก็จะออกชมพู เรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นแนวของทับทิมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามรับชมนะครับวันนี้เรานำลูกทับทิมมาให้ชมนะครับ สวัสดีครับ